สวัสดีครับ เช้านี้เราจะไปเที่ยวผาชูธงกันนะครับ ซึ่งเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวนะครับ ให้ความสนใจเป็นพิเศษนะครับ ผาชูธงเนื่องจากว่าได้รับสมญานามว่าเป็นสถานที่ที่สวยแห่งหนึ่งนะครับ ของภูหินร่องกล้านะครับ เดี๋ยวเราไปเที่ยวด้วยกันนะครับ
ตอนนี้เรายืนอยู่ลานจอดรถนะครับ
ครับ
เดี๋ยวมัคคุเทศก์จะพาเราเดิน 200 เมตร
ครับ
สุสานนักรบเข้าแวะชม ถ้าไม่แวะชมก็จะวนขวาไปหินกบ
ครับ
หัวใจหิน ผานาคราช ลานหินปุ่ม
ครับ
นี่คือจุดเด่น
ครับ
หรือว่าจุดไฮไลท์นะถ่ายรูปเสร็จตรงนี้มัคคุเทศก์เล่าเสร็จก็จะพาลูกเดินกลับ
ครับ ครับ
จุดชมวิวผาชูธง
ครับ
รอบนี้เราเดินเป็นวงกลมนะไปกลับใช้เวลา1
ครับ
ชั่วโมงครึ่ง
ครับ
ระยะทางวันนี้ก็คือไปกลับ2 กิโล 600 เมตร เดินราบๆเรียบๆนะชมรมมัคคุเทศก์ไม่มีเงินเดือนค่าบริการเลยแต่จะให้
ครับ ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
นะครับ เดี๋ยวไปกับมัคคุเทศก์
ตอนนี้เราเริ่มสตาร์ทกันไปที่ผาชูธงนะครับ ซึ่งเป็นไฮไลท์ของภูหินร่องกล้านะครับ อีกที่หนึ่งที่นักท่องเที่ยวนะครับ ให้ความสนใจ แค่สตาร์ทก็เหนื่อยแล้วนะ ระยะทางประมาณ 2.5 กิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปด้วยกันนะครับ จุดนี้จะมีป้ายบอกนะครับ มีสุสานนักรบลานหินปุ่มผาชูธงนะครับ แล้วก็บอกว่าให้เดินวนขวานะครับ ผาชูธง 1,650 เมตรนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปกัน จุดนี้นะครับเป็นสุสานนักรบนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะครับ สุสานนักรบ สุสานนักรบ กองกำลังปลดแอกแห่งประเทศไทย สุสานนักรบนะครับก็เป็น สถานที่ ฝังศพนะครับของ กองกำลังปลดแอกนะครับ ซึ่ง ในยุคนั้นก็มีการสู้รบกับ ระหว่าง ทหารและก็คอมมิวนิสต์นะครับ เดี๋ยวเรา ไป ผาชูธงกันนะครับ
อ๋อเดินทางนี้ได้
จุดนี้เรามาถึง ผาหัวใจหินนะครับ ซึ่ง จะเจอก้อนหินนะครับ รูปร่างคล้ายหัวใจนะครับ แต่สิ่งที่แปลกก็คือ มันตั้งอยู่ยังไง
มันเป็นหินสองชิ้น ที่วางซ้อนกันอยู่
มันตั้งอยู่ยังไงเนี่ย หรือใครเป็นคนยกมาตั้งไว้ดูนะครับ
ไม่ได้ไม่เดี๋ยวหล่นลง
แต่ห้ามยกเล่นนะครับ ที่นี่เขาห้าม ยกเล่น
วันนี้ดิวนอนกับใคร
จาก ก้อนหินรูปหัวใจนะครับ เรามาถึง ผานาคราชนะครับ ซึ่ง น่าจะมีรูปร่าง คล้ายกับ พญานาคราชนะครับ สำหรับการเกิด รูปร่างแปลกๆนะครับ อาจจะเกิดจากการกัดกร่อนหรือการผุพังนะครับของแผ่นเปลือกโลกนะครับ แต่ก็ มันมีรูปร่างแปลกดีนะครับ ก้อนหินก้อนนี้เรียกว่า
เนินเราสู้
เนินเราสู้นะครับ เนินเราสู้ ลักษณะเหมือนการ
ที่ไปเดินอยู่บนเนินไงอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ถือธง
เออเราสู้
เนินเราสู้
หนี
ขึ้นเขาไว้นั่นนะ
เนอะเออเนี่ยเราไปเดินกันอย่างเงี้ย รู้สึกปลอดภัย
กุกสบง
เออขึ้นลงกันโอ้โหไม่รู้กี่เที่ยวเลยที่นั่นน่ะ คนเดียวอ่ะ ขึ้นไปจนถึงอ่ะ ยังเอากล้องขึ้นไปด้วยนะ
ผ่านมาหลายเนินแล้วนะครับ มี ก้อนหินรูปหัวใจ มี ผานาคราช มีเนินเราสู้นะครับ ก็ ข้างหน้าจะเป็นลานหินปุ่มนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ลานหินปุ่ม หินแปลกๆนะ เนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นปุ่มๆนะ
อืม
เนี่ย เหลืออีกนิดนึงนะครับก็จะถึง ลานหินปุ่มนะครับ ถึงแล้วนะครับลานหินปุ่มนะครับ สวยมากนะครับ เมื่อกี้เสียงอะไร กบภูเขาร้อง
ใช่
ดังยังไง
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เดินมามีเสียงกบภูเขาร้องด้วยนะครับ เมียผมตดทั้งวันนะครับ ตื่นเช้ามาก็ตด จุดนี้นะครับเป็นจุดที่ มีรอยแยกนะครับของก้อนหินนะครับเรียกว่า ช่องฟรีซนะครับ ไม่ใช่ช่องเย็นนะครับช่องเย็น ซึ่ง ใช่ น่าจะเกิดจากการกระเทาะนะครับของ แผ่นเปลือกโลกนะครับ บริเวณโดยรอบนะครับเป็น รอยแยกนะครับ ระหว่างทางก็จะมีสะพานนะครับ ให้เราเดินข้ามไปนะครับ สำหรับบริเวณนี้นะครับที่เราเดิน ผ่านกันอยู่นะครับใน สมัยอดีตนะครับก็ ถือได้ว่าเป็นจุด สู้รบนะครับเป็นสมรภูมิในการ รบนะครับระหว่าง ฝ่ายรัฐบาลครับแล้วก็ฝ่าย กองกำลังคอมมิวนิสต์นะครับ ก็ ผมว่า ทุกย่างก้าวนะครับ มีความ เป็นมาที่ยาวนานนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ผาชูธงกันนะครับ ไปดู ความสวยงามของผาชูธงนะครับ ไงบ้าง
สุดยอด
สวยไหม
ที่สุด
ไหนความสวยอยู่ไหน โอ้โห สวยนะครับ เป็นวิวที่ หาดูได้ยากนะครับ
ฝั่งที่มองเห็นเขาบอกว่าเป็นพิษณุโลกนะ
ฝั่งโน้นเหรอ พิษณุโลก
อยู่ติดกับพิษณุโลก ทองผาภูมิ
แต่แสงแดดมันส่องลงมาดูเป็น layer ดีนะ สวยดี จุดนี้นะครับมีลักษณะเป็น โพรงนะครับเป็นหน้าผานะครับซึ่ง มีต้นไม้ค้ำอยู่นะครับตรงนี้เรียกว่า ผา ว่าค้ำนะครับก็ ใน อดีตผมว่าน่าจะเป็น ที่พักพิงของ หน่วยทหารหรือ หน่วยคอมมิวนิสต์นะครับ อีกไม่ไกลนะครับก็ ใกล้ถึง ผาชูธงนะครับอยู่ด้านบน เดี๋ยวเดินขึ้นไปกัน จุดนี้นะครับเรียกว่า ผาชูธงนะครับมีความสูง จากระดับน้ำทะเล 1,300 เมตรนะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ก็มีธงชาติไทยปักอยู่นะครับ วันนี้เราก็ถึง ทางแยกนะครับที่จะไป ลานจอดรถนะครับ ก็ สามารถเดินไปต่อได้ที่ ลานอเนกประสงค์นะครับ แล้วก็สำนักอำนาจรัฐ แล้วก็หลุมหลบภัยทางอากาศนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะเดินกลับกันนะครับ สำหรับทริปนี้นะครับก็ เป็นการ เดินสำรวจ เส้นทางธรรมชาตินะครับ โดย เป็นการเดิน เป็นวงกลมนะครับ การเดินทางจะเป็นวงกลม มีจุด ที่สามารถจะแวะชมได้หลายจุดนะครับ ตามที่ อยู่ในวิดีโอนะครับ ส่วนจุดไฮไลท์นะครับ ก็จะเป็น ลานหินปุ่มนะครับ แล้วก็ ผาชูธงนะครับ ซึ่งเป็นจุดที่ มีความสวยงามนะครับ แล้วก็ ผมคิดว่าในอดีตก็คงจะเป็นจุดที่มีความสำคัญนะครับ ใน ทางทหารนะครับ เพราะว่าในพื้นที่ บริเวณนี้นะครับมี กลุ่ม คอมมิวนิสต์นะครับ อยู่เป็นจำนวนมากนะครับ แล้วก็มีการ ปะทะสู้รบกันนะครับ ก็ รอติดตามทริปหน้านะครับ เดี๋ยวเที่ยวตามเป้านะครับ ก็จะพา ทุกคนนะครับไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ อีกเหมือนเดิมนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย